ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิดสี่ราศีดวงเปลี่ยนแล้ว เงินไหลเข้ารัวๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เรียกได้ว่าหลายคนคงมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องดวงกันใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ทางช่องของเราก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยสี่ราศีดวงดี หลังจากนี้เมื่อดาวพฤหัส ดาวรุ่ง พุ่งแรง ผู้ใหญ่ช่วย เส้นทางสู่ความสำเร็จระดับโลก ส่วนจะเป็นราศีไหนบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ชาวราศีกรกฎ ดวงได้งานใหญ่สุดปังค่ะ ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ ชีวิตยกระดับ ดวงดีขึ้น อุปสรรคคลี่คลาย หลังสงกรานต์เข้าพฤษภาคม โชคดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีค่ะ สอง ชาวราศีกุม เงินไหลเข้ารัวๆ ดาวพฤหัสคือดาวการเงิน โคจรเดินหน้า จะได้เงินก้อน ได้รับโอกาสดีจากผู้ใหญ่ ส่งเสริมทำให้การเงินดีสุดๆในช่วงนี้ค่ะ สาม ชาวราศีเมถุน ยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภ กำลังจะเจอโอกาสดี ดาวแห่งโชคลาภ โคจรมาประทานพรให้ จะมีโอกาสดีแบบฟลุกๆ งานรุ่ง เงินเพิ่มค่ะ สี่ ชาวราศีมีน ดวงรับทรัพย์ใหญ่ในเดือนนี้ค่ะ มีโอกาสจะได้เงินก้อน รับเงินรัวๆ จะมีโชคดีทางการเงินค่ะ พลิกดวงร้ายกลายเป็นดี สามารถปลดหนี้ได้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ